สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม SariPizza นะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปแจกเซิร์ฟ PVP อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟเดิมนะครับ เซิร์ฟที่ผมเคยแจกไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเซิร์ฟ Sega นะครับ แต่ที่ผมมาแจกอีกรอบในวันนี้ก็เพราะว่าใน IP เดิมของที่ผมแจกไปนะครับ ในคลิปก่อนเนี่ย ทางเซิร์ฟเขาได้ดัดแปลงแล้วก็ลบเซิร์ฟเก่าออกนะฮะ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นเซิร์ฟใหม่ ก็จะเป็นเซิร์ฟเดิมนะฮะ แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลง IP ไปเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ตรงมุมคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งให้แป๊บ โอเค เรียบร้อย ก็ก่อนที่ผมจะเอา footage ขึ้นเป็นเอ่อไฮไลท์ PVP เพื่อรีวิวเซิร์ฟนะฮะ ก็ผมขอพูดเกี่ยวกับ <laughs> การติดตามก่อน คือผมไปเช็คมาก็คือคลิปที่แล้วนะฮะ ในคลิปที่แจก Texture Pack ช่วย Boost เอ ฟ พี เอส นะครับ มีคนกดติดตามผมเพิ่มแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแบบ โอ้โห ที่เหลือคือมันขึ้นว่ายังไม่มีคนกดกดติดตามผมอีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามในคลิปนี้นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ หรือก็ ก็คนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็เดี๋ยว <laughs> เราไปดูไฮไลท์ที่ผมอัดกันมาเลยนะครับ โอเค ไป
I know gold is not in her. She's a